สวัสดีค่ะ วันนี้ teacher จะมาสาธิตวิธีการเล่น Play OK หรือหมากฮอสออนไลน์ เราไปดูกันเลยนะคะ ก่อนอื่นให้นักเรียนเข้าไปที่ Google แล้วพิมพ์คำว่า Play OK นะคะ Play OK นะคะ แล้วเราก็กดไปที่คำว่าหมากฮอสออนไลน์ฟรีหมากฮอสออนไลน์ฟรี เราจะเข้าไปที่เข้าสู่ระบบนะคะ เราจะเข้าไปที่เข้าสู่ระบบนะคะ เข้าสู่ระบบ ถ้าคนยังไม่เป็นสมาชิกก็นักเรียนต้องลงชื่อ รหัสอีเมลนะคะ ลงชื่อรหัสอีเมลนะคะ จากนั้นนะคะใครที่มี Facebook ให้เราล็อกอินเข้ากับ Facebook แล้วเราก็ใส่อีเมลรหัสผ่านของเราเลยนะคะ จากนั้นเราก็กดเข้าไปที่สร้างห้องนะคะ เราสามารถเชิญผู้เล่น หรือผู้ที่จะเข้าร่วมแข่งขันกับเราได้นะคะ เราก็เชิญเพื่อนเข้ามาเล่นได้เลยค่ะ เราก็เลือกหนึ่งถึงห้าร้อย แต่ส่วนมากเราก็จะเลือก หนึ่งร้อยนะคะหนึ่งร้อยโอเค เรากดเข้าไปที่สร้างห้องนะคะ แล้วเราก็สามารถเล่นกับเพื่อนได้เลยค่ะ